มากัวซาหน้ากันตัวนี้จะเป็นเครื่องนวดกัวซาไฟฟ้าของ FULI นะคะถอดออกมาแบบนี้ เห็นไหมเครื่องนวดกัวซาไฟฟ้า FULI ของแท้อันนี้เราได้มาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเปิดตรงนี้ มีระบบสั่นด้วย ถ้าไม่ชอบสั่นก็ปิดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปรับเลือกความอุ่นอันนี้เราทาเซรั่มทาครีมไปแล้ว เราก็มานวดเบาๆ ถ้าใครชอบอุ่นแบบเยอะๆก็ปรับอีกเอาสักแปดมันจะมีความอุ่นนิดๆนะคะ นวดนะคะ ทุกคนให้เลือดไหลเวียนดี ก็จะแบบฝาดๆหน้าจะเป็นใสๆ นวดยกขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็ยกขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็ยกขึ้นแบบนี้ มันฟินนะทุกคนเวลานวดหน้านวดกัวซาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบกัวซาไฟฟ้า แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบหินกัวซา ก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้ก็เป็นหินกัวซาเหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยเขาจะใส่หินกัวซามาตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มาพร้อมเป็นตัวเครื่องที่เป็นไฟฟ้าชาร์จแบตได้นะคะอ่ะข้างนี้นวดแล้ว ข้างนี้ต่อ อันนี้ไม่ได้นวดเยอะไม่ได้นวดนาน อันนี้นวดก่อนลงกันแดด ก็มานวดสักหน่อยเพราะว่าเราลงเซรั่มลงครีมไปเรียบร้อย ถ้าไม่ทาครีมไม่ทาเซรั่มอ่ะทุกคนมันจะมันจะฝืดๆก่อนกัวซาหน้าก็หาอะไรทาก่อนนะคะ ก่อนนี้แหละนวดไป ใครอยากผิวใส ใครอยากผิวเด้งอ่ะทุกคนนวดหน้าให้ถูกวิธี นวดกัวซาได้นะโอ้ยอุ่นมากเลยชอบชอบ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ปิด ปิดก็กดแช่ไว้ นี่ก็เป็นเครื่องนวดหน้ากัวซาแบรนด์ FULI นะคะ ของแท้เดี๋ยวถ้าใครสนใจเครื่องนวดหน้ากัวซา FULI ตัวนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ